สวัสดีครับมาพ้อกับ ช่องตั้มเขื่อนลำปาวครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง วิธีการเข้าคู่อ้นครับสำหรับ ผสม มือใหม่ผสมครับ นี่ครับอันดับแรกมาเช็คเบิ่งอาการตัวเมียครับเนี่ย ครับตัวนี้4โล8ครับตัวนี้ก็4โล4โล2ตัวนี้ พ่อพันธุ์เป็น ออกหนาสั่นนะครับ ตัวอย่างเงี้ยตัวปุ่ม ว่า เราก็เบิ่งว่า อาการตัวเมียสิเป็นจั่งใดสิหวงบ่หรือสิกัดบ่ครับ ก็ต้องเบิ่งครับ ว่าเช็คว่ามันสิกัดตัวผู้บ่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงบ่อเลยครับนี่ ลงบ่อ ผสมกันครับ เวลาเอาลงบ่อเราต้อง ยืนเบิ่งนะครับยืนเบิ่งว่า ตัวเมียหรือตัวผู้สิกัดกันบ่ครับบ่แม่นว่า เอาลงแล้วปล่อย อยู่ เราต้องเบิ่งกันครับห่าลางเที่ยมันก็หวงหม้อง นะครับตัวแม่ วันนี้ก็เป็นวันที่25กุมภาพันธ์ ก็จะ ผมก็จะลงลองเบิ่ง เพิ่งเอาลูกออก นะครับ เนี่ยจับลงแล้ว เนี่ย ลงบ่อตัวเมียนะครับ ลงไปแล้ว นะครับ ครับ ก็ เขาก็ มีเวลาเขาก็ยืนเบิ่งครับยืนเบิ่งก่อน แล้วก็ อย่าปล่อยนะครับเวลาเอาอ้นลงผสมกันครับทางเทียมันสิกัดกัน ตัวเมียท่านได้ยอมนะครับตัวเมียท่านได้ยอม ก็ คันสมมุติว่าเอาลงได้ คันสมมุติว่าเอาลงยามมื้อคืนแล้วก็ยามมื้อเช้าเรามาเบิ่ง คันมันผสมกันมันก็จะ มีแท่งน้ำเชื้ออยู่ อวัยวะสีขาวนะครับ เป็นแท่งสีขาวอยู่อวัยวะของตัวเมียนะครับ ก็แสดงว่า ผสมติด ผสมติดหรืออาจจะบ่ติดก็เอาเข้าคู่กันประมาณจัก5 มื้อครับ5 หรือ 5 มื้อหรือ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับ เพื่อความชัวร์ แต่ว่า ตัวเมีย เงื้องหางขึ้นให้ก็ รับยอม ก็ผสมได้ครับตัวผู้ ตอนนี้กำลังดันกันอยู่ ตัวเมียทันได้ยอมอยู่ โคมได้ละ ทันได้ยอมครับ ทันได้ยอม ก็ ฝาก กดติดตามแล้วก็กด ไลค์กดแชร์นะครับ อย่าเด้อครับ กัน นี่ครับเราก็เบิ่งก่อนครับ เวลาเอาเข้าคู่เราต้องเบิ่งว่า มันกัดกันแรงบ่ครับ เวลาเอาอ้นลงผสมกัน อ้นนี่ ปีหนึ่งได้อยู่3ชุดนะครับ ก็ อ้นนี่ก็ออกลูก1 ถึง 8 ตัวครับ แม่ใหม่ก็สิออกน้อยโตครับ1 ถึง 1 1 ถึง 5หรือ1 ถึง 8ก็มีครับ แล้วแต่ความพร้อมของตัวเมียครับ กำลัง นั่นกันอยู่ นอนแล้วครับ อ้นก็ ลักษณะของอ้นก็ กินแล้วก็นอนครับ อ้นเป็น กินบ่เปลืองก็ยังหนูนะครับอ้น นะครับมี ก็สิมีไม้ไผ่ มีอ้อย มีมันแล้วก็หัวอาหารหมูนะครับ เอาให้ ตื่นแล้ว มาดูอีก ครับ อันนี้ก็โตประมาณสัก2 โล 2 โล 8คนเกิดวันที่4เดือน7 65นะครับ นี่มี ใส่หัวอาหารหมู 18% กับ 20% ครับ ที่จะให้ ตามเบิ่งอีกคอกนึง อันนี้แยกออกมานะครับแยก อันนี้ชุดเกิดวันที่23 ธันวาคม 65นะครับ ตัวนี้ก็ อ้นก็ เฉลี่ยต่อตัวก็น้ำหนักประมาณ1 กิโลครับ3 เดือนนะครับ3 เดือนเต็มมาละ คนกินไม้ไผ่ เอาไปอีกคอก อันนี้เป็น ออกใหม่นะครับ ชุดนี้ออกมันมีออกมา2 ตัวครับตัวหนึ่งกลับไปแล้วกลับดาวไปแล้ว เหลือตัวหนึ่งครับ ได้ตัวเมีย อ้นชุดนี้เกิดวันที่9ครับ เดือนกุมภา 66ครับเนี่ย กำลังนอน ครับ อ้นชุดนี้เกิดวันที่1 ธันวาคม 65นะครับ ก็ 2 เดือนกว่าๆครับ เนี่ยอยู่กับแม่อยู่ ชุดนี้มีทั้งหมด 5 ตัวครับ ตัวผู้ 4 ตัวเมีย 1ครับ จะ ห้อยกัด ครับสำหรับนี่ก็ พามาเบิ่งลูกอ้นนะครับ ลูกอ้นกับอ้น สิเข้าผสมกันเข้าคู่กันครับถ้าฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ สวัสดีครับ